ถ้าพร้อมแล้วเกมทุกคนไปพบกับหมูกรอบถูก VS แพงกันได้เลยครับทุกคนมาเด็กๆเอาอาหารมาเสิร์ฟ ได้เลยครับนี่ครับพี่อาหารมาแล้วครับ <laughs> ไอ้สัตว์นับวันยิ่งหลอนกูเนี่ย โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีสวีดัตน้องๆเด็กจิ๋ววัยรุ่นชาวไทยทุกคนเลยนะครับผมเป็ดนะครับ ทุกคนครับมีใครในเนี่ยชอบกินหมูกรอบไหมครับคือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินหมูกรอบมากครับทุกคนมันคือสิ่งที่ผมโปรดปรานมากที่สุดในชีวิตและมันก็คือสิ่งที่ทำให้ผมโดนหมอฟันดุบ่อยมากครับเพราะว่าเวลาเราจัดฟันเนี่ยคุณหมอเนี่ยมักจะบอกเสมอครับว่าเนี่ยอย่าไปกินของแข็งๆนะอย่าไปเคี้ยวน้ำแข็งหรือว่าพวกแบบหมูกรอบอะไรเงี้ยอย่าไปเคี้ยวเพราะถ้าเกิดเราไปเคี้ยวอ่ะเหล็กมันจะหลุดและซึ่งด้วยการที่พี่เนี่ยเป็นแบบเด็กดีอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับนี่แหละครับจะเชื่อหมอ และวันนี้ครับทุกคนพอดีว่าผมเนี่ยไปเจอหมูกรอบร้านหนึ่งครับที่ราคาแบบค่อนข้างแพงกว่าหมูกรอบปกติครับคือผมมาเชื่อว่าทุกคนน่ะน่าจะเคยกินแหละจานหนึ่ง 30-40 บาทใช่ไหมแต่วันนี้ครับผมเนี่ยมีหมูกรอบราคา 1,000 บาทมาโชว์ทุกคนไว้ทุกคนงงป่ะหมูกรอบ 1,000 บาทมีที่ไหนเกิดมาในชีวิตนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันทุกคนคงสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าไอหมูกรอบ 1,000 เนี่ยมันเป็นยังไงมันทำมาจากหมูอะไรหมูมันสีอะไรสีชมพูไหมหมูมันมี8ขาเหรอทำไมมัน 1,000 หรือว่าแบบเพราะอะไรถ้าพร้อมแล้วเกมทุกคนไปพบกับหมูกรอบถูก VS แพงกันได้เลยครับทุกคนมาเด็กๆเอาอาหารมาเสิร์ฟ ได้เลยครับนี่ครับพี่อาหารมาแล้วครับ <laughs> ไอ้สัตว์นับวันยิ่งหลอนกูเนี่ยที่อยู่ตรงหน้าทุกคนต่อไปนี้นะครับมันคือหมูกรอบนะครับทั้งถูกทั้งแพงนะครับอันนี้คือแพงแต่ว่าของแพงเก็บไว้ทีหลังเรามาเริ่มจากหมูกรอบธรรมดาทั่วไปที่แบบพวกเรากินตามปกติตามชีวิตประจำวันก่อนครับนี่ครับอ้าวผิดกล่องนี่อันนี้ต่างหากนี่ครับทุกคนหมูกรอบราคา40 บาทครับเป็นหมูกรอบทั่วไปนะครับเดี๋ยวให้ดูนี่คือหมูกรอบตามร้านอาหารทั่วไปนะครับอย่าเรียกว่าหมูกรอบเลยครับไอสัตว์หมูนุ่มอ่ะชิ้นนี้ดูเป็นชิ้นนะอ่ะนี่ครับหมูกรอบเดี๋ยวลองเคี้ยว ฟังเสียง เฮ้ยยังมีเสียงแก๊ก แต่ไม่ค่อยกรอบมีน้ำซุปให้ครับทุกคนน้ำซุปเก็บไว้กินมื้ออื่น ใส่หมดเลยละกันใส่หมดเลยละกันใส่ไปเลย อะไรวะ คือเนี่ยครับทุกคนผมสังเกตนะร้านหมูกรอบที่เราไปกินส่วนใหญ่อะหมูไม่ค่อยกรอบทุกคนคิดเหมือนกันไหม แล้วความรู้สึกผมไม่ค่อยกรอบแต่มันอร่อย โทษทีครับทุกคนพอดีผมยังไม่ได้กินข้าวก็เลยแบบ อร่อยเก็บไว้กินก่อน จบไปครับกับข้าวหมูกรอบหอมดาวเพราะว่าทุกคนน่าเคยกินกันแล้วแหละไม่ต้องรีวิวอะไรให้แบบมากความหรอกถูกไหมแต่อันนี้มั่นใจหลายๆคนเนี่ยน่าจะยังไม่เคยลองที่อยู่ตรงหน้าทุกคนต่อไปนี้ครับคือหมูกรอบราคา 1,000 บาทมี2กล่องนะ 1,000 บาทได้2กล่องเนี่ย2กล่องเนี่ยได้2กล่องนี่เป็นกล่องละ500 ทำไมมันแกะไม่ได้วะโอเคได้แล้วอ่ะเนี่ยทุกคนหมูกรอบราคา 1,000 บาทครับได้เป็นเส้นครับทุกคนเป็นแบบนี้ครับในนี้มีอะไรให้บ้างมีน้ำจิ้มครับให้มา2อย่างน่าจะซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มหวาน อ่ะนี่ครับทุกคนนี่คือน้ำจิ้มนะครับมีน้ำจิ้มอันนี้เหมือนจะเป็นซีฟู้ดนะแล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มหวานครับอ่ะเดี๋ยวลองชิมน้ำจิ้มกัน อร่อยป่ะซีฟู้ดเลย อันนี้ก็หวานหวานหวานเลยสับแล้วก็มีหลายคนนะครับถามผมมาเยอะว่าแบบไอเนี่ยไอในคลิปที่แบบพี่กินยั่วพี่ตรงหน้าจอโทรศัพท์พี่เขาคือใครอ่ะพี่ปกติรูป background โทรศัพท์พี่เป็นพ่อแม่ไม่ใช่เหรอครับทำไมล่าสุดเป็นรูปคนอื่นนะครับพี่ใช่ครับทุกคนวันนี้ผมมาถึงครับในที่สุดผมก็มีความรักเหมือนคนอื่นแล้วครับทุกคน เกิดอีดอกอ่ะแต่เรื่องนั้นไม่สำคัญข้ามไปก่อนคงไม่มีใครอยากรู้หรอกตอนนี้ทุกคนคงโฟกัสที่หมูกรอบกันใช่ไหมอันนี้เนี่ยถ้าเกิดผมเดาผิดเนี่ยมันน่าจะกินแบบนี้นะครับหมูชิ้นใหญ่มากครับทุกคนใหญ่นะ500 บาทใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8เท่ากับว่าตกชิ้นละประมาณ62 บาท ชิ้นหนึ่งกะเพรา2จานไอสัตว์ราคาแอบสูงนะนั่นแหละผมเลยสงสัยเขาว่ามันแบบมันพิเศษพิโฉยังไงก็เลยมาลองรีวิวอ่ะเดี๋ยวลองกินชิ้นนี้แล้วกันเพราะชิ้นนี้ใหญ่ครับอ่ะด้านหลังเป็นงี้นะครับด้านหลังเป็นงี้เลยหมูกรอบนะครับ ไม่ได้กรอบมากครับแต่ก็กรอบกรอบกว่าหมูธรรมดากรอบกว่าแต่ไม่ได้กรอบถึงขนาดแบบแก๊กแก๊กแก๊กอะไม่ขนาดนั้นลองกินน้ำจิ้มลองกินน้ำจิ้มอ่ะนี่ ไอ้ตรงเนี้ยค่อนข้างเหนียวครับทุกคนเนี่ยตรงกลางอ่ะแบบเหนียวๆแต่ตรงเนี้ยกรอบๆอร่อยครับผมว่าตรงเนี้ยอร่อยเดี๋ยวลองกินน้ำจิ้มหวานดินี่น้ำจิ้มหวานนะครับ จิ้มหวานอร่อยแต่ชอบซีฟู้ดมากกว่ามันไม่ได้กรอบขนาดนั้นอ่ะ1,000 บาทเหรอชิ้นละ60 บาทเลยนะเว้ยมันคนว้าป่ะเดี๋ยวผมลองกินหนังให้ดูนะครับหนังหมูเดี๋ยวดูนะ มันคือหมูทั่วไปอะครับผมทุกคนมันไม่ต่างกับหมูกรอบที่ผมกินก่อนหน้านี้นะไม่ต่างเลยครับแต่ราคามัน60 บาท ชิ้นละ60เลยวะ แล้วก็ กินหนังอะ ความรู้สึกผมก็ผมรู้สึกว่ามันไม่ต่างครับไม่ต่างกับข้าวหมูกรอบก่อนหน้านี้ที่ผมกินเหมือนกันเป๊ะความกรอบเท่ากันเป๊ะแต่ราคาแพงกว่ากันมากซึ่งเพราะอะไรผมก็ไม่ทราบนะ จะบอกก่อนนะอร่อยไหมอร่อยคือรสชาติไม่ได้แย่ไม่ได้แบบกินแบบไม่ได้แบบรสชาติแบบกินแบบกันจะวัดจะวัดกะทิอะไรเงี้ยไม่แบบนั้นแต่แค่แบบตอนนี้ในหัวผมอะมันแพงเพราะอะไรแบบหมูก็ไม่ได้แบบใหญ่มากมันก็เป็นหมูแบบก็หมูอะอะไรวะมันก็คือหมูอะก็ถ้าเกิดใครรู้เนี่ยช่วยบอกผมหน่อยแล้วกันคือผมไม่ทราบจริงครับว่าที่มันแพงเพราะอะไรหรือเขาทำนานแล้ววะทุกคนทำนานแล้ววะ อร่อยครับ อร่อยแบบเหนียวๆอ่ะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอแล้วนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ เพราะผมหาความแตกต่างไม่เจอจริงๆครับทุกคน อันนี้บอกก่อนนะ ความรู้สึกผมนะ คือผมรู้สึกไงผมพูดอย่างนั้นเลยครับ ถ้ามันดีผมก็บอกดี ถ้ามันแบบเฉยๆปกติผมก็แบบปกตินะ คือเราแบบเรียวๆเลยนะครับไอ้คำอีกคำอ่ะให้โอกาสอีกคำหนึ่ง บางชิ้นกรอบก็ไม่กรอบมากก็ตามนะครับทุกคนหมูกรอบราคา 1,000 บาทกับถูกกว่าที่ผ่านมาที่แบบทำถูกแพงอะไรเงี้ยบางอย่างผมยังแบบคิดได้ครับยังแบบดูออกว่าเนี่ยมันแพงเพราะอะไรมันแพงเพราะนู่นอันนี้นะอะไรเงี้ยมันอาจจะหายากหรือแบบเลี้ยงยากกว่าจะได้มามันลำบากแต่นี่แบบผมยังคิดไม่ออกครับว่ามันแพงเพราะอะไรเพราะชิ้นมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ60 บาทมึงได้ข้าวหมูกรอบ2จานนะคืออิ่มอ่ะกินเนื้อหมูหน่อยเดี๋ยวคนหาว่าผมไม่กินเนื้อหมูอ่ะเราลองเนื้อหมูบ้างนี่เนื้อหมูครับ ก็เนื้อหมูไม่ได้นุ่มไม่ได้แบบพิเศษอะไรครับเนื้อหมูแต่เนื้อมันแน่นนะอร่อยครับทุกคนก็เท่านี้แล้วกันครับสำหรับหมูกรอบถูก VS แพงนะครับถ้าเกิดคนไหนเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวหมูกรอบนะครับถ้ารู้ว่ามันแพงเพราะอะไรคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันอันนี้ผมสงสัยมากอยากรู้เหมือนกันอ่ะก็คลิปนี้เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อนนะครับสุดท้ายนี้ไม่ว่ามาจะแค่ไหนชนะกำแพงลาครับเพราะว่าลาไปก่อนขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับผมไปไหนมาไหนขอให้รักษาสุขภาพร่างกายด้วยครับผมทุกคนบ๊ายบายครับขอตัวกินก่อนหิวแล้ว